กรมชลประทาน กองการเงินและบัญชี อาร์ ไอ ดี Innovation Award สองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี กองการเงินและบัญชี กับองค์กรอัจฉริยะ
นวัตกรรมกระบวนการ Process Innovation FAD Time ระบบทะเบียนคุมเวลามาตรฐานการให้บริการด้านการเบิกจ่ายเงิน ในระบบอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการเบิกจ่ายเงินค่าตอบแทน การปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ เพื่อการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และยุทธศาสตร์กรมชลประทาน ยี่สิบ ปี ตามแนวทางการประเมินส่วนราชการตามมาตรการปรับปรุง ประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ และคำรับรองการปฏิบัติราชการ กองการเงินและบัญชีได้พัฒนาระบบงานสู่ดิจิทัลแพลตฟอร์ม วัตถุประสงค์โดยการนำเทคโนโลยีมาใช้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน และติดตามตัวชี้วัดของกองการเงินและบัญชี วิเคราะห์พัฒนาแก้ไขกระบวนงานด้านการเบิกจ่าย สำนักกองได้รับเงินค่าตอบแทนปฏิบัติงานนอกเวลาราชการรวดเร็ว ถูกต้องครบถ้วน การพัฒนาแนวคิด โดยการนำเทคโนโลยีมาใช้ทดแทนการทำงานบางขั้นตอน และเป็นความใหม่ระดับสำนักกอง การคิดค้นนวัตกรรม FAD Time หนึ่ง ศึกษาขั้นตอนทางเดินเอกสาร การกำหนดระยะเวลาและปัญหา สอง นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ และระบุปัญหาที่ต้องการแก้ไขหาสาเหตุ สาม ออกแบบกระบวนงานโดยการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์พัฒนาระบบงาน ระบบผู้ปฏิบัติงาน ส่วนควบคุมงบประมาณ รับเอกสาร เพิ่มรายการเอกสาร จัดส่งให้ส่วนตรวจสอบและสั่งจ่าย เพื่อตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของเอกสาร และส่วนการเงิน เป็นผู้มีหน้าที่เบิกจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลาง และดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์ ระบบผู้ดูแลระบบ เพิ่ม แก้ไขสิทธิ์เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ตรวจสอบและติดตาม รวบรวมรายงานเอกสารผลการปฏิบัติงาน ผลสำเร็จของการดำเนินงาน หนึ่ง วัดผลการปฏิบัติงาน สอง ตรวจสอบและติดตาม สาม เพื่อรักษามาตรฐานการเบิกจ่ายให้เป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนด สี่ ได้รับเงินค่าตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการรวดเร็วถูกต้องครบถ้วน การเผยแพร่นวัตกรรมระบบ FAD Time เริ่มใช้ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน โดยส่วนควบคุมงบประมาณ ส่วนตรวจสอบและสั่งจ่าย และส่วนการเงิน และโอกาสในการพัฒนาต่อเนื่องของระบบ FAD Time หน่วยงานในสังกัดกรมชลประทาน ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กองการเงินและบัญชี โทร ศูนย์สอง สองสี่สาม หกเก้าห้าสี่ รวดเร็ว ถูกต้อง โปร่งใส เต็มใจให้บริการ